สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโดดเด่นอ่านให้ฟัง เป็นช่องที่นำหนังสือดีๆทั้งไทยและต่างประเทศ มาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ ถ้าท่านผู้ฟังเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ EP นี้เป็นหนังสือเล่มใหม่นะฮะ ชื่อว่า Manifest จิตดลบันดาล 7 ขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนานะฮะของคุณร็อกซี่นาฟูซีนะฮะ จิตดลบันดาลคืออะไร จิตดลบันดาลคือความสามารถในการสร้างชีวิตที่สมปรารถนา เป็นความสามารถในการดึงดูดสิ่งใดก็ตามที่เราปรารถนาให้เข้ามาในชีวิต และทำให้เรากลายเป็นผู้เขียนเรื่องราวของตัวเราเอง มันอาจจะดูละไม้และให้ความรู้สึกเหมือนกับเวทมนต์ จิตดลบันดาลคือการหลอมรวมของวิทยาศาสตร์และภูมิปัญญา มันคือปรัชญาการใช้ชีวิตและแนวปฏิบัติในการพัฒนาตนเองที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดนะครับ หนังสือเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการใช้จิตของเรานะครับ คิดดลบันดาลในสิ่งที่เราต้องการ นะฮะ โดยมีเทคนิคต่างๆ ในหนังสือมีทั้ง 7 ขั้นตอนนะครับ EP นี้จะเป็นตอนที่ 1 ของทั้งหมด 7 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 มีชื่อว่า มองภาพให้ชัดเจนนะครับ โอเคฮะ เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกของเส้นทางจิตดลบันดาลใดๆ ก็คือการมองภาพให้ชัดเจน พูดง่ายๆก็คือเราไม่อาจไปถึงจุดหมายปลายทางที่ต้องการได้ ถ้าหากไม่รู้ว่าตัวเองกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน ดังนั้นก่อนทำอะไรทั้งหมด เราจำเป็นต้องมีความกระจ่างชัดว่าเราประสงค์ให้จักรวาลมอบสิ่งใดให้แก่เรา เพราะเหตุใดการรู้ว่าการต้องการอะไรจริงๆ จากนั้นก็นึกภาพมันออกมา มันจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อจิตดลบันดาล เวลาเราสร้างประสบการณ์หนึ่งขึ้นมาในใจ สมองของเราจะตอบสนองราวกับสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นจริงๆ ดร.ทาราสวอต นักประสาทวิทยาศาสตร์ได้อธิบายไว้ในหนังสือ The Soulless ว่าการนึกภาพนั้นได้ผลจริงๆ เพราะสมองเห็นความแตกต่างน้อยจนน่าแปลกใจว่าระหว่างประสบการณ์โดยตรงจากโลกภายนอก กับการเห็นภาพเหตุการณ์เดียวกันที่เกิดขึ้นในจินตนาการ กับการเห็นภาพเหตุการณ์เดียวกันที่เกิดขึ้นจากจินตนาการอย่างเข้มข้น ตัวอย่างเช่น ถ้าเรานึกภาพตัวเองอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียด สมองของเราจะตอบสนองราวกับสถานการณ์นั้นได้เกิดขึ้นจริงๆ ระบบประสาทเตรียมที่จะสู้หรือหนี และจะหลั่งฮอร์โมนเครียด คอร์ติซอล และอะดรีนาลีนออกมา ซึ่งทำให้หัวใจเราเต้นเร็วขึ้น ลมหายใจถี่กระชั้น และแรงดันโลหิตสูงขึ้น การจินตนาการสถานการณ์ตึงเครียดในใจทางสรีรวิทยาขึ้นจริงๆ และในทางตรงกันข้าม ถ้าเราจินตนาการว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่สงบและสันติ สมองจะสั่งให้ระบบประสาทอยู่ในความสงบ และบอกให้ร่างกายผ่อนคลาย ภาพที่เราวาดขึ้นในใจจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาได้จริง จึงมีพลังที่จะส่งอิทธิพลต่อความเป็นจริงที่เราสัมผัสหลังจากนั้น ดังนั้นเวลาเรานึกภาพสิ่งต่างๆที่หมายมาดปรารถนาที่สุด เราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาที่จะเปลี่ยนคลื่นความถี่ทางพลังงานของเราได้ อันเป็นตัวกำหนดว่าเราจะดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตตามกฎแรงดึงดูดต่อไป ยิ่งการนึกภาพละเอียดถี่ถ้วนมากเท่าไหร่ เรายิ่งรู้สึกว่ามันจริงและทรงพลังมากเท่านั้น เพื่อให้การนึกภาพสมจริง ให้พยายามนึกรายละเอียดต่างๆให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ ออกแบบความฝันให้เฉพาะเจาะจงเท่าที่จะทำได้ เช่น ถ้าเรานึกภาพรถในฝัน ให้ระบุยี่ห้อ สี รุ่นของรถให้ชัดเจน และนึกถึงการเข้าไปนั่งกลิ่นของรถคันนั้น และให้จินตนาการว่าเราได้ขับรถคันนั้นจริงๆ เราจึงจะเปลี่ยนคลื่นความถี่ของตัวเองได้ เมื่อพอรู้แล้วว่าเราอยากไปสู่จุดหมายใด อยากเป็นคนแบบไหน และอยากใช้จิตดลบันดาลอะไรให้เป็นจริง เราก็จะสร้าง vision board ได้แล้ว vision board คือตัวแทนที่เป็นรูปธรรมของชีวิตที่เราอยากเห็น อยากเป็น หรืออยากมี การทำ vision board ที่สร้างสรรค์ จะเอื้อให้เราเห็นภาพรวมที่ชัดเจนยิ่งขึ้นของสิ่งต่างๆ ที่เราอยากใช้จิตดลบันดาลเข้ามาในชีวิต เช่น เราฝันอยากได้รถคันงาม ให้หารูปภาพรถคันนั้นมาแปะไว้ที่ผนังห้อง หรือจุดใดก็ได้ที่เรามองเห็นอย่างชัดเจน และจ้องรถคันนั้นทุกๆเช้าหรือทุกเวลาที่มีโอกาส พร้อมทั้งจินตนาการอย่างเข้มข้นถึงรถคันนั้น เวลานึกภาพสิ่งที่เรามุ่งมา่ปรารถนา หรือสร้าง vision board ของชีวิตที่สมบูรณ์แบบให้ตัวเอง ให้พยายามตั้งสติเลือกสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริงที่สุด พูดง่ายๆก็คือ อย่าเขียนสิ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะต้องการ หรือสิ่งที่คนอื่นต้องการ vision board ที่มีประสิทธิภาพต้องเป็นตัวแทนที่เราอยากเป็นอย่างแท้จริง เราต้องไม่เปรียบเทียบจิตดลบันดาลของเรากับคนอื่น และในขณะที่เราเริ่มใช้จิตดลบันดาลสิ่งต่างๆใน vision board ให้เป็นจริง และเริ่มโอบรับตัวตนที่เราปรารถนาจะเป็นมาโดยตลอด ความปรารถนาหรือเป้าหมายของเราอาจจะเปลี่ยนแปลงหรือขยายตัวออกไป เพราะเมื่อเราเริ่มเติบโตขึ้น ความฝันของเราก็จะเติบโตตามไปด้วย ปล่อยตัวตามสบายและยืดหยุ่นกับการนึกภาพอย่างเต็มที่ เราสามารถกลับไปเพิ่มเติมอะไรบางอย่างใน vision board หรือลบอะไรทิ้งได้ตามสบาย จำไว้ว่าเราคือนักออกแบบ ภัณฑารักษ์ และสถาปนิกประจำชีวิตเรา และเรามีพลังที่จะปรับเปลี่ยนและสั่งการว่าเราอยากให้มันเป็นอย่างไรได้เสมอ การรู้ว่าเราต้องการสิ่งใด คือขั้นตอนแรกในกระบวนการจิตดลบันดาลทั้งหมด แต่ก่อนจะขยับเข้าไปสู่ขั้นตอนต่อไป อยากให้ทุกคนจดจำอย่างหนึ่งไว้ว่า เพื่อที่จะทำความเข้าใจตัวตนที่เราปรารถนาจะเป็นอย่างแท้จริง และเริ่มเดินทางไปสู่ตัวตนที่ทรงพลังที่สุดของเรา เราต้องปล่อยวางตัวตนที่เราเคยเป็น และตัวตนที่เราคิดว่าเราควรจะเป็นเสียก่อน อดีตของเรามีส่วนรับผิดชอบตัวตนปัจจุบันพอๆกับเหนี่ยวรั้งเราจากจุดหมายที่เราต้องการไปถึง หลายคนมีสมมติฐานในจิตใต้สำนึกว่า ตัวเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ กี่ครั้งกี่หนที่เราเคยได้ยินหรือเคยพูดประโยค เช่น จุดของเสือดาวไม่เคยเปลี่ยน สุภาษิตนี้มีความหมายตรงตัวว่า คนเราไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ หรือกี่ครั้งกี่หนที่เราพูดทำนองว่า ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้มาตลอด หรือนั่นก็คือสิ่งที่ฉันเป็นไงล่ะ คำพูดเหล่านี้อาจดูเหมือนคำพูดธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีพิษภัยอะไร แต่มันสนับสนุนความเชื่อลึกๆว่า เรามีตัวตนได้เพียงแบบเดียวเท่านั้น นี่ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจในความสามารถของเราที่จะกลาย เปลี่ยน วิวัฒนาการ และเติบโต ซึ่งรังแต่จะเหนี่ยวรั้งเราเอาไว้ ให้เคารพตัวตนที่เราเป็น และตัวตนที่เราปรารถนาจะเป็น โดยไม่ถูกจำกัดจากอดีต เป็นธรรมดาที่เราอยากได้อะไรต่างไปจากเดิม และเป็นธรรมดาที่เราจะกลายเป็นคนใหม่ โอบรับมัน และยอมให้เวทมนต์แห่งจิตดลบันดาล ขับเคลื่อนเราสู่การกลายเป็นตัวตนที่สูงส่งที่สุดของตัวเอง ทุกวันที่ดวงอาทิตย์ขึ้น เราลุกขึ้นมาเป็นคนใหม่ เมื่อเราก้าวสู่เส้นทางจิตดลบันดาล ให้เราใช้เวลาพิจารณาให้ถี่ถ้วนถึงสิ่งที่ปรารถนาให้จักรวาลมอบให้ ครุ่นคิดว่าทำไมเราจึงต้องการสิ่งนั้น และเราจะรู้สึกอย่างไรเมื่อได้สิ่งนั้นมาครอง ระบุภาพฝันต่างๆ ให้เฉพาะเจาะจงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฝึกตนเองให้ดำดิ่งในการนึกภาพตัวตนในอนาคตเป็นประจำ ยอมให้ความรู้สึกนั้นเปลี่ยนเราได้โดยฉับพลัน ขณะเดียวกันก็สั่งการให้สมองขับเคลื่อนเราไปสู่การเอื้อมคว้าเป้าหมายนั้น จากนั้นก็สนุกกับความฝัน สร้าง vision board ที่เป็นตัวแทนชีวิตที่ดีที่สุดของเรา และยอมให้มันกลายเป็นความจริงในชีวิตของเรา ขณะที่ก้าวไปตามขั้นตอนสู่จิตดลบันดาลทั้ง 7 โอเคครับ เราอยากเป็นอะไร อยากได้อะไร อยากเป็นคนแบบไหน ให้จินตนาการสิ่งที่เราต้องการจะได้หรือจะเป็นให้ชัดเจนที่สุด และให้ทำ vision board หรือ dream board ด้วย ซึ่งจะทำให้เราสมปรารถนาในหลักการของ Manifest นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้อย่าลืมนะฮะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ